โจรจำไว้ไปที่ไหนดูหน้ามันไว้นะอย่าให้มันเข้าบ้านเนี่ยคนแบบเนี้ยต้องเหยียบหน้ามันทำมาหาหลังคนเขาขโมยเขาลักเขา ดูหน้ามันไว้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าให้มันไป เอามันเลยเจอที่ไหนจับติดคุกเจ้าทุกข์ก็จะต้องไปกระทืบมันด้วย ไม่ละอายใจ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยแค้นจัดนะเจอโจรเข้ามาขโมยถังแก๊ส
ค่ะ
ปรากฏนักข่าวช่องวัน ช่วยฝากคำด่าไปถึงเจ้าโจรหน่อย เพราะเห็นต่อหน้าต่อตาแต่ไล่ไม่ทัน
เนี่ยโจรจำไว้ไปที่ไหนดูหน้ามัน
แค้นเนาะ
ป้าบอกป้าแก่แล้ว
เออ
ตะโกนด่ามันแล้ว
ค่ะ
แต่มันไม่ทันจริงๆเนี่ยภาพวงจรปิดมีหมดป้านี่ด่าเลยบอกไอ้อย่างนั้นไอ้อย่างนี้ลองไปฟังบางช่วงบางตอนฮะ
โจรจำไว้ไปที่ไหนดูหน้ามันไว้นะอย่าให้มันเข้าบ้านเนี่ยคนแบบเนี้ยต้องเหยียบหน้ามันทำมาหาหลังคนเขาขโมยเขาลักเขา ดูหน้ามันไว้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าให้มันไป เอามันเลยเจอที่ไหนจับติดคุก เจ้าทุกข์ก็จะต้องไปกระทืบมันด้วย ไม่ละอายใจ
โอ้นี่คุณป้าคุณป้าน่าจะด่าโจรว่าไอ้เตี้ยแหละเมื่อกี้ นะโจรน่าจะไม่สูง
เนี่ยโจรจำไว้ไปที่ไหนดูหน้ามันไว้นะอย่าให้มันเข้าบ้านเนี่ยคนแบบเนี้ยต้องส้นตีนเหยียบหน้า
เนี่ย โจรจำไว้ ดูหน้ามัน ป้าสบายทิพย์อายุหกสิบสี่ปีเป็นแม่ค้าขายขนมเปี๊ยะอยู่ที่อยุธยาบอกขอด่าแรงๆผ่านช่องวันหน่อย
มันทำมาหาแดกหลังคนเขาขโมยเขาลักเขา ไอ้เหี้ย ดูหน้ามันไว้เนี่ยเหี้ยอย่างเงี้ยอย่าให้มันไป
ขอโทษนะนักข่าว โจรมันแสบจริงๆ
เอามันเลยเจอที่ไหนจับติดคุก
ไอ้เสื้อลายสก๊อตสีเขียวเนี่ย มันแอบเข้ามาขโมยถังแก๊สที่บ้าน
เจ้าทุกข์ก็จะต้องไปกระทืบมันด้วย
ป้าเห็นคาตาแต่วิ่งไม่ทัน
ไอ้เหี้ยไม่ละอาย
เลยปริ้นรูปจากวงจรปิดให้นักข่าวดูแล้วก็ระบายความในใจจัดหนักจัดเต็มคุณผู้ชมฮะ แล้วมีวงจรปิดอีกหลายมุมเลยในชุมชนเนี่ยจับภาพโจรรายนี้เอาไว้ได้นะฮะนี่เห็นไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามท้องถนน แล้วก็เหลือบไปมองเห็นบ้านหลังหนึ่งก็เลยเลี้ยวรถกลับเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วตอนที่คนร้ายก่อเหตุยกถังแก๊สเนี่ยไม่เห็นแต่ ถังแก๊สมาแล้วเห็นไหมฮะ ตอนแรกเนี่ยไม่มีตอนนี้มีถังแก๊ส วางอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว คุณป้าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะตัวเองเนี่ยเห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่บ้านญาติที่กำลังสร้างใหม่ แล้วก็กำลังขโมยยกถังแก๊สขึ้นท้ายรถมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นได้ร้องตะโกนด่าสารพัดแต่วิ่งตามไม่ทัน
นี่แหละ
คนร้ายรีบบิดมอเตอร์ไซค์หนี
ก็เดินเข้าไปเนี่ยเนี่ยตอนวันนั้นน่ะยังมี
คุณผู้ชม เมื่อกี้ว่าพีคแล้วใช่ไหม
เนี่ยจอดตรงนี้แหละเดินเข้าไปนู่นแล้ว
ดูวันนี้หน่อย
แก๊สมา
ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวช่องวันไปหายายอีกรอบ
ใช่คนบริจาคมาทั้งนั้นเลยทีเนี้ยต้องกอดไว้อย่างชีวิตเลยนอนกูจะไปนอนด้วยมันจะได้ไม่มาเอากูเอก
คุณผู้ชม ยายนั่งกอดถังแก๊สอยู่ฮะ เพิ่งซื้อมาใหม่ สามพัน ร้านลดให้สองพันห้าร้อย
เข้าใจไหม เออ
โชคดีมีเจ้าของร้านทอง
เจ็บใจเขาบริจาคมาแท้ๆ
กับตำรวจจราจรอุทัยช่วยกันออกเงินให้คุณป้าเขา
รู้ว่าถ้าตำรวจจับได้ตามไปดีเหรอกูอยากไปเจอมัน
ตอนนี้คุณป้าบอกเอาโซ่มาคล้องล็อกถังแก๊สไว้เลยตอนกลางวัน
ไปเจอมัน
ส่วนกลางคืนป้าบอก
ทำไงคะ
เดี๋ยวหอบถังแก๊สไปนอนกอด
โธ่
คนร้ายจะได้ไม่มาขโมยถังแก๊สป้า
ค่ะ
คนบริจาคมาทั้งนั้นเลยทีเนี้ยต้องกอดไว้อย่างชีวิตเลยนอนกูจะไปนอนด้วยมันจะได้ไม่มาของกูอีก
แล้วป้าฝากบอกอีกรอบ นักข่าวช่องวันช่วยไปบอกมันหน่อย ไอ้คนก่อเหตุเนี่ย มันมือดีเท้าดีอายุยังน้อยกว่าป้า
เออ
น่าจะทำมาหากินอย่างอื่นได้
ใจเขาบริจาคมาแท้ๆนะถ้าไม่ได้เขานะคงไม่มีหรอกนะร้านทองเยาวราชตลาดแกงนะหนึ่งเก้าเก้า
จริงๆป้าไม่ได้ใช้คำว่ากินเนี่ยนะฮะ ใช้คำอื่นที่แรงกว่ากิน นะ กลับมาขโมยของคนที่อายุมากแล้ว
กับตำรวจ
เจ็บใจมาก
บริจาค
ถ้าได้ตัวมานะขอป้าจิกผมมันทิ่มตามันสักที ตามันดีนะ
โอ้ป้าจะบอก
ตามันจะได้บอด
มานี่นะมาหา
อ่ะลองฟังบางช่วงบางตอนฮะ
ได้นะจะให้กราบกูเนี่ยทุกทนทรมานขนาดไหนตื่นตีสามตีสี่กูต้องไปทำมาหามึงไม่ทำมาหาเลยมึงจ้องขโมยกู
ทุกวันนี้รักรักถังแก๊สมันเนี่ย
โอ้โหสุดชีวิตเลยรักทั้งคนที่เขาให้ตังค์มาซื้อด้วย จะบอกให้ด้วยเนี่ยไปซื้อมาใหม่เนี่ยสามพันนะเดี๋ยวนี้ แล้วป้าแก่ๆอย่างเงี้ยแล้วมันมาอายุเท่าไหร่มันขโมยไปเนี่ยเออมันดีไหมเนี่ยหาอย่างอื่นก็มีเยอะแยะเออไม่ไปหามาขโมยเนี่ยเจ้าของแก่จะตายแล้วต้องให้มากราบเลย เออบอกให้ เจ็บใจมากอยากได้ตัวมัน ถ้าได้ตัวมันมานะขอทีหนึ่ง
ซื้อถัง ทำอะไร
คิดไว้ในใจจิกหัวแล้วมือทิ่มตา
ทำทำไมทิ่มตา
อ้าวเจ็บใจมันไงตาดีนะเพราะคุมไว้มันเอาไปได้
เออเอาเอาจัดให้แล้ววันนี้ออกให้แล้วป่ะนะได้ระบายหน่อยความแค้นที่มันสุมอยู่ในอกเนาะ
นะ คือตามันดีนะถังแก๊สเข้าผ้าคลุมเนี่ยมันยังเห็นนะ
เออ
อยากจะทิ่มตามันสักทีอ่าผู้ใหญ่บ้านฮะบอกนักข่าวบอกแถวเนี้ยก็ยอมรับนะโจรเยอะจริงมีคนมาขโมยของบ่อยครั้งพาคุณป้าไปแจ้งความแล้ว
เออ
ต้องมานอน
ล่าสุดคุณผู้ชม คือผมเนี่ยอยากชวนคุณป้ามาออกเรื่องใหญ่รายวันมาก
ค่ะ
แต่ปรากฏ คนร้ายเนี่ยไปมอบตัวแล้วฮะ
พอดีว่าคดีจบซะแล้ว
จบแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะ
ตำรวจสภ.อุทัยบอกเมื่อวานเนี่ยคนก่อเหตุมาเจอร้อยเวรแล้วนะฮะร้อยเวรก็เชิญตัวคุณป้าไปที่โรงพักสอบถามไปสอบถามมาปรากฏเอ้าเป็นญาติกัน
ค่ะ
เป็นญาติห่างๆกัน
สนุกละทีนี้
แล้วคนก่อเหตุบอกอ๋อไม่รู้ว่าเป็นบ้านของป้า ก็เลยก่อเหตุ
ที่ด้วยความเป็นญาติน่าจะรู้นะว่าคุณป้าเนี่ย
ปากแซบ
เบอร์ไหนเออ
<laughs> ใช่ไหมแต่คนก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าชีวิตลำบากแม่ป่วยติดเตียงปรากฏคุณป้าไปถึงใจอ่อน
ถูกไหม ค่ะ
ไม่ติดใจเอาความ
ดูซิเนี่ยขออนุญาตคุณป้าอย่าว่านะบางคนก็บอกปากไร้ใจดีเนี่ยคือนี่แหละอาจจะปากแซบนะแต่สุดท้ายอ่ะจิตใจคุณป้าจากการเป็นผู้ถูก
เออ เนี่ย
สุดชีวิต
กระทำอ่ะ
ครับ
เลยรักทั้งคนที่เขาให้
กลายเป็นผู้ให้แ
เห็นไหม
ตังค์ซื้อด้วย
ละเป็นให้ที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดเลยคือให้อภัยอ่ะ
จะบอกให้ด้วย
อืม
แต่ไม่ได้มีผู้เสียหายในทุกกรณีที่จะใจดีแบบคุณป้านะหัวขโมยทั้งหลายมือเท้าดีๆ
อ่าถูกถูก ใช่ไหม
ใช่คนบริจาคมาทั้งนั้นเลยทีเนี้ย
อายุยังน้อยอ่ะอย่าทำเลยค่ะ
เกิดไปขโมยบ้านหลังอื่นที่ไม่ได้เป็นญาติกันอันนี้เขาอาจจะให้อภัยเพราะเป็นญาติหรือ
ต้องกอดไว้อย่างชีวิตเลยนอน
แล้วเขาอาจจะเห็นแก่แม่ของผู้ก่อเหตุที่ป่วยติดเตียง
เปล่า เออ นี่ไงเอออย่าไปทำอย่างนั้นเลยนะสงสารคนอื่นเขาทำมาหากินเนี่ย
ถูกไหมล่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
อ่าก็จบนะคดีนี้เรียบร้อยนะ
จบ ครับ
คงไม่มีโจรผู้ร้ายก่อคดีอีกคุณป้าก็ระมัดระวังทรัพย์สินต่อไปก็ล็อกโซ่เรียบร้อยถังแก๊สนะคะ
ครับ